กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา อธิบายในเรื่องของเพื่อนๆนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าพี่เวลาแคปหน้าจออย่างที่ผมสอนไปแล้วนะครับ แคปหน้าจอ แคปยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าแคปแล้วรูปไปอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าบางคน ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าแคปแล้วรูปไปอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ ก็คือคลิปที่ผมสอนไปเป็นคลิปแคปหน้าจอของ Oppo นะครับ ที่ใช้สามนิ้วนะครับรูดหน้าจอ นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปกด ไปกดหาดูย้อนหลังได้นะครับ ก็จะมีสอนไว้นะครับ ไปลองทำกันดูเพราะว่า Oppo สามารถใช้สามนิ้วแคปหน้าจอได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า แคปหน้าจอแล้วรูปไปอยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกด Subscribe กด กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคไปดูกันเลย อ่านะครับ อ่า อันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่น Oppo นะครับ เอฟ ห้า นะครับ ของผมเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะมารีวิววิธีการแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวเราผมแคปเลยนี่ผมแคปรูปหน้านี้เลยนะครับ อ่าใช้สามนิ้วนะครับแคปอ่า แคปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เข้าไปดูที่แกลเลอรี่ได้เลยนะครับ หรือว่าในโฟลเดอร์รูปภาพของแต่ละคนนะครับ อ่าเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมแคปรูปนี้ไว้นะครับ มันก็จะขึ้น นะครับ เป็นรูป นะครับ ที่ผมแคปไว้นะครับ อันนี้ นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ขึ้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่รูปเหมือนเดิม กดไปที่ตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่าอัลบั้มนะครับ เห็นไหมครับคำว่าอัลบั้มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ นะนะครับ อัลบั้มเนี่ยครับ ก็คือมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อัลบั้ม เนี่ยก็จะมีหลายรูปนะครับ ให้เราไปหา อ่าอัลบั้มที่เขียนว่า แคปนะครับสแคปนะครับ จะมีอยู่นะครับ จะเขียนว่าสแคปเนี่ยครับ นะครับ เขียนว่าแคปหน้าจอนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ใน ที่เราแคปไว้นะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนที่หาหน้าหน้าปกติไม่เจอนะครับ คนที่หาหน้าปกติเนี่ยไม่เจอ นะครับ เราก็ กดมาทางนี้นะครับ ทางขวามือล่างนะครับ จะมีคำว่าอัลบั้มนะครับสำหรับโทรศัพท์ Oppo รุ่นเก่าๆนะครับ จะมีนะครับ อันนี้มันจะเป็นอัลบั้มที่เขียนว่าอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปหาดู นะครับ รูปก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับ อ่า จะอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับ อืม นะครับ ก็ ในส่วนของคำว่าอัลบั้มเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนหรือว่าข้างล่างก็ได้นะครับ อ่า ในมือถือ Oppo นะครับ เราไปลองไปหาดูนะครับ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่คร่าวๆก็จะอยู่ในอัลบั้มที่ที่เขียนว่า อ่า เนี่ยครับ อัลบั้มที่เขียนว่า Scap นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Kiw รีวิวด้วยนะครับ ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถามได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ